สวัสดีครับผม ขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมนะ อ่าตอนนี้เรามาอยู่ อี พี ที่ห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผมนะ อี พี แรกผ่านมาแล้วนะครับกับเซตนี้ เอ ไอ Asian ราชแล้วก็ เอส ซี จี ที เนาะ อ่าแล้วก็มีอีกสอง อี พี นะครับที่เราจะคุยก็คือกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ Talk About Short Selling นะครับจะมี อิเล็กทรอนิกส์ก็จะมี เค ซี อี HANA Delta เซตเดิมเนาะ Talk About Short Selling ก็จะมี แอล เอช เอช อาร์ นะครับบ้านปูแล้วก็ ไอ วี แอล เช่นเคยเหมือนกันนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ อี พี ที่ห้าร้อยห้าสิบแปดเนาะตอนนี้ก็เป็นเซตเพื่อนขอนะครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันที่วันกันก่อน วันนะครับเปิดกราฟมาเนี่ยก็จะเห็นว่าพี่เขาเนี่ย sideway down มานานมากโซนหนึ่งที่ผมทำไว้โซนสองโซนสามที่ทำไว้ ตอนนี้เข้ามาซูมดูใกล้ๆเขาอยู่โซนไหนแล้วในการ sideway down นะครับ อ่ะก็ต้องบอกว่าเขาเบรกโซนสองขึ้นมาแล้วแหละตอนนี้ก็อยู่ในสถานะโซนสามนะครับแต่ซูมเข้ามาดูใกล้ๆก็จะเห็นว่าตอนนี้เส้นสีฟ้าเนี่ยเส้น อี เอ็ม เอ สีฟ้านี่ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ตอนนี้เนี่ยกดเขาอยู่นะครับเขายังผ่านไม่ได้ ถ้าเป็นผมนะถ้าผมไม่มีของเนี่ยผมจะ wait and see ไปก่อนสำหรับวันนะครับ รอให้เขาเนี่ยขึ้นมายืนอยู่แถวๆสี่บาทสองตังค์แถวๆนี้เขาจะขึ้นมายืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนั่นแปลว่า เขาอยู่ในสถานะกลับตัวนั่นเองนะครับนะ แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าเขายืนได้นิ่งๆนะครับเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ย support เขาเนี่ย ยืนได้นิ่งๆสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย แล้วค่อยหาจังหวะเข้าก็เอาสี่บาทยี่สิบสองตังค์เก้าบาทแปดสิบสองอ่าเก้าบาทเอ่อสามบาทเก้าสิบแปดตังค์นี่แหละ เป็นจุดตัดขาดทุนเนาะแล้วก็ target อยู่ที่สี่บาทห้าสิบหกแล้วก็ห้าบาทสิบตังค์ สั้นๆง่ายๆได้ใจความแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนะครับอ่า ตัวต่อไปนะครับ TLI นะใกล้แล้วแหละนะครับให้เขากลับตัวก่อนเนาะเล่นหุ้นกลับตัวมันสบายใจกว่า เฮ้ย ไทยประกันชีวิตนะครับผม อ่ะ เฮ้ย นะครับคราวที่แล้วนะครับคราวที่แล้ว นี่คือเศษซากอารยธรรมของเราที่เราทำไว้ ก็ ไปยังไงมายังไงนะผมจำไม่ได้แล้วเออเนี่ยผมลูกศรทิ้งไว้นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเขาต้องขึ้นมายืนอยู่บนกรอบนี้ก่อนนะ ก็คือยืนอยู่บนเจ็ดบาทสี่สิบสี่ตังค์เนาะ ตอนนี้เขาเจ็ดบาท เขาเจ็ดบาทเท่าไหร่ เจ็ดบาทแปดสิบตังค์นะครับผมเออ โดนเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้านี่กดอยู่นะครับ เอาน่าสนใจแล้วก็ที่จริงมันมันยังต้อง wait and see อยู่นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Day เนี่ยเหมือนช่องมันจะแคบลงมาเหมือนจะตัดเส้นสัญญาณ คือมันคือมันมีโอกาสที่เขาจะลงมาพักแถวๆเจ็ดบาทสี่สิบตังค์นี้ซะก่อนนะครับ ย่อนะ อ่าสะสมกำลังนะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยไปวัดแนวต้านแถวแปดบาทสี่สิบเนาะแล้วก็แปดบาทหกสิบห้าตังค์ ตามด้วยแปดบาทเก้าสิบแถวๆนี้ นะอีกทีหนึ่ง คือเขายังยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าไม่ได้ แล้วแบบเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเขาเนี่ยลอยอยู่แถวๆแปดบาทเก้าสิบนะครับผมอืม ถ้ามองตรงนี้เขาก็ยังอยู่ในกรอบ sideway down อยู่นะนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอให้เขาขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยก่อนดีกว่านะ step ต่อไปก็แถวๆแปดบาทเก้าสิบตังค์นะครับ wait and see ไปก่อน คือยอดเขาสูงนะ เออ ดูสิ อยู่เท่าไหร่ แถวสิบเจ็ดบาทนะรอให้เขากลับตัวแถว อ่า แปดบาทเก้าสิบเนี่ย เฮ้ยมันยังมี มันยังมีมีพื้นที่ยังมีแกลบอีกตั้งเยอะนะให้เขาไปต่อใจเย็นๆนะครับเล่นหุ้นกลับตัวเนี่ย สบายใจกว่านะผมก็ยังยืนยันคำนี้นะ wait and see ต่อนะครับนะสำหรับคนที่แบ่งไม้แล้วชอบตัวนี้นะครับโอ้ยผมแบ่งไว้สี่ช้าห้าไม้เลยนะตรงนี้เข้าได้นะยืนเจ็ดบาทสี่สิบตังค์ได้เนี่ยเดี๋ยวเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้าจะเข้ามา support แล้วแหละใส่สักไม้หนึ่งไม่น่าเกลียดนะครับตรงนี้นะถ้าเกิดแบ่งไม้ซื้อนะไม่ใช่ all in นะครับผมแต่ถ้าเกิด all in ก็ถ้าเกิดเขาหลุดเจ็ดบาทสี่สิบตังค์ก็ตัดขาดทุนด้วยนะครับนะเขากลับขึ้นมายืนได้ใหม่แล้วค่อยเข้าใหม่ก็ได้นะครับสำหรับไทยประกันเนาะ โอเคตัวต่อไป COCOCO น้ำมะพร้าวส่งออกจีน อ่ะ คราวที่แล้วนะ เรานับ คลื่นของเขาขึ้นมาทำคลื่นหนึ่งย่อสองไปสามไปสี่แบบ Impulse Wave นะครับคลื่นสองนี่ทำเป็น Correction Flat นะเพราะว่าคลื่น B นี่สูงกว่าหัวคลื่นหนึ่งแหละตรงนี้ลงมา จบแถวๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของระหว่างคลื่น A ไปคลื่น B เห็นนี่ก็เป็น running นะ อันนี้วัดจากสายตาเลยนะ ไม่ได้ตีฟิโบวัด อ่า เบรกขึ้นไปแถวจบคลื่นสาม เพราะฉะนั้นคลื่นสี่นี่ต้องเป็นซิกแซกนะครับ A B C เนาะ จบคลื่นสี่นี่มันต้องไปคลื่นห้า ผมบอกอย่างนี้ แต่คุณพระนะครับผม เขายังไม่ผ่าน สิบสองบาทสี่สิบตังค์ เฮ้ยไม่ใช่สิ เออ เขาลงมาทำคลื่น C แล้ว ตัวนี้เคยเป็นเส้นสีแดงแสดงว่าเคยเป็นแนวรับเนาะ เขาฝ่าลงมานะครับ คราวที่แล้วผมมองว่า เขาอาจจะถ้าเกิดเขา เขาลงมาจบขึ้น C แถวๆสิบสี่ สิบสองบาท สี่สิบตังค์เนี่ย นะครับ มันจะยังไม่สวย เพราะว่าเขาต้องลงมาทำเป็น ซิกแซกนะ ก็ลงมาจบแถวๆ สิบเอ็ดบาทหกสิบตังค์เนี่ย ก็คือโอเคนะ จบแล้วนะครับ ก็เหลือแค่ขึ้นไปยืนอยู่บน สิบสองบาทสี่สิบตังค์แนวนี้นะ ดูตรงเมาส์ผมนะแนวนี้นะ คือเขาเทสมาสามครั้งแล้วหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งแล้ว ยังไม่ผ่านเพราะเส้นนี้ เอ เจ็ดสิบห้า อยู่แถวนี้ด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้น สิบสองบาทสี่สิบตังค์นี้ เป็นแนวต้านที่มีนัยยะนะครับผม COCOCO นะ ถ้าขึ้นมายืน สิบสองบาทสี่สิบตังค์ได้เนี่ย ขึ้นมาทำคลื่นห้าแน่ๆนะครับผมนะ เพราะฉะนั้น สิบสี่บาทสิบตังค์เนี่ย เอาแบบอย่างขี้เลขี้เลเลย สิบสี่บาทสิบตังค์เนี่ย ยังไงก็ต้องเห็นสำหรับ COCOCO ถ้าเขาขึ้นมาทำคลื่นห้าแบบ Impulse Wave เนาะ แต่ถ้าเกิดว่า เขาหลุดลงมาเลยนี่ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวเราต้องมาแกะกราฟกันใหม่แล้วนะครับผมนะ ถึงยังไงก็ดีเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย เห็นเส้นสีแดงตรงนี้ไหม ก็กำลังไหลลงมา support แถวๆ สิบ บาท สิบ บาท เก้าสิบ ตังค์นะครับ อ่า ถ้าเกิดเขาย่อลงมาตรงนี้ขึ้น C ตรงนี้ก็น่าจะมาจบ แถวๆนี้นะครับ ก็ลงมาจบขึ้น สี่ นั่นแหละนะครับผม ก็เป็นได้นะครับ ถ้าเกิดเขาลงมา แต่ถ้าเกิดเขาไปต่อเลยเขาก็จะไปขึ้นห้า แต่ทั้งหมดทั้งมวล สิบ สิบ บาท เก้าสิบ ตังค์ไม่ควรหลุด ถ้าหลุดนี้ถ้ามีกำไรอยู่ก็ต้อง take profit แล้วนะครับผม ถ้าเกิด อ่า ขาดทุนไม่เยอะก็ต้องตัดขาดทุนแล้วนะครับผมนะ สำหรับ COCOCO นะครับผม แต่ว่า อาร์ เอส ไอ ของเขาตรงนี้เนี่ย เขายกโลแล้วนะครับ นะ คลื่นสี่เนี่ย เริ่มมี ความเป็นไปได้ที่จะขึ้นต่อแล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยยก low นะ ยก low นะอ่ะก็ หวังว่าเขาจะขึ้นไปทำคลื่นห้า ในเร็ววันนะครับสำหรับ COCOCO ที่จริงยังอยู่ในเกมอยู่นะยังอยู่ในเกมอยู่นะ ก่อนหน้านี้ อาร์ เอส ไอ มันทำ bearish divergence ราคามันทำ high แล้ว อาร์ เอส ไอ มันย่อเนี่ยมันทำ bearish เพื่อจะลงมาทำคลื่นสี่นั่นเองเนาะแล้วยังไงมันเหลืออีกคลื่นหนึ่งก็คือคลื่นห้านะครับ COCOCO นะเดี๋ยวต้องรอไปต่อนะครับ อืม แต่เงื่อนไขก็คือห้ามหลุดสิบบาทเก้าสิบตังค์นะ ทุกกรณีเลยนะครับหลุดตัดขาดทุนทันทีสำหรับ COCOCO นะแต่ถ้าเกิดเขายืนสิบเอ็ดบาทหกสิบตังค์ได้แล้วขึ้นไปสิบสองบาทสี่สิบตังค์นี้อันนี้จะดีมากนะครับ COCOCO เพราะว่าสิบสี่บาทสิบตังค์นี้เห็นแน่ถ้าขึ้นมาทรงนี้นะครับอืม แต่อย่าลืมนะนี่มันคือปลายรอบนะ COCOCO จบคลื่นห้าแล้วเขาต้องลงมาทำ correction เอ บี ซี นะครับยังไงก็ต้องย่อนะถ้าจบคลื่นห้าแล้วนะ อ่ะตัวต่อไปตัวต่อไปนี้ตัวอะไร อ๋อ ดี ที ซี Enterprise เฮ้ยเราเคยเข้ามาแล้วไม่ใช่ อี พี แรก นะ ผมจำไม่ได้ โอ้ยเขาทำโลใหม่ด้วยเพื่อนๆ ตายแล้ว อันนี้ต้อง wait and see นะครับนะ ดี ที ซี Enterprise เนี่ยนะครับผมต้อง wait and see นะครับ เนี่ยเขาหลุดกรอบสีแดงเกาะสะสมราคาลงมาแต่เห็นสัญญาณดีอย่างหนึ่งนะครับผมนะ ระหว่างที่ เขาหลุดทำโลใหม่ อาร์ เอส ไอ ทำทรงดีนะครับก็คือยกโลทำ bullish divergence หุ้นจะกลับตัวมันต้อง ทำ divergence มันต้องทำ bullish divergence นะครับ เนี่ยเขาทำแล้วแล้วตอนนี้เขาเหมือนจะขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า เส้นสีฟ้าแล้วด้วย นะครับ หลังจากที่ test มา หลายครั้งหลายครา เนี่ย test มาหนึ่งครั้งนะครับผม test มาสองครั้งนะครับ test มาสามครั้ง ครั้งที่สี่ไปโอ้โหนะ อ่าผมอยากให้ wait and see ไปก่อนนะครับ ดี ที ซี Enterprise เนี่ยนะครับผม อยากให้ขึ้นไปยืนอยู่บนบาทสามสิบเก้าตังค์ก่อน กรอบบนของแนวสะสมราคานะครับ กรอบบนของกรอบแดงเนี่ย ขึ้นมายืนอยู่บนบาทสามสิบเก้าตังค์แล้วผมมองว่าค่อย ค่อยเข้า ค่อยน่าสนใจอืม นะเพราะว่าอะไรเขาจะขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยนั่นเองเห็นไหมเส้นสีแดงเนี่ยมา support ราคา บาทสามสิบเก้าตังค์เนี่ยนะครับถ้าขึ้นไปยืนได้เนี่ย เขาจะยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วสถานะที่เขาทำ bullish divergence มาก่อนหน้าขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ดี ที ซี Enterprise กลับตัวแล้วนะ อืมเพราะฉะนั้น target ก็บาทแปดสิบบาทเก้าสิบสองตังค์เนี่ยมันก็มีโอกาสเห็นถ้าเกิดเขากลับตัวได้นะครับนะ ประมาณนี้สำหรับ ดี ที ซี Enterprise Wait and see ไปก่อน ขึ้นมาแค่นี้มันยังไว้วางใจไม่ได้เขาต้องขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยแล้วยืนให้ได้ซะก่อนนะครับนะสำหรับ ดี ที ซี Enterprise ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ นะสำหรับเพื่อนขอ อ่า นะครับเพื่อนขอมีสองคลิปเลยอาทิตย์นี้ นะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนอนะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น อ่าห้าตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ อ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากขอหุ้นเข้ามาก็ขอได้เลยให้ผมมาเปิดกราฟแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความเห็นกันอย่างนี้นะครับขอกันเข้ามาเลยย้ำแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆเนาะ อ่าขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับ